ล้อมรั้วเป็นเหล็กอะ
ซึ่งหน้าเลยนะคะ
ผมเป็นเจ้าของที่ดินนะครับโฉนดผมมีนะครับถูกต้องตามกฎหมายครับเสียภาษีทุกปีนะครับต้องการความยุติธรรมครับณทุกที่ผมไปครับ ทั้งหมด3 ไร่ 94 ตารางวาครับ ทุกที่ดินของผมครับ ผมเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ถูกต้องภาษี ทุกนะโฉนดอยู่กับผมนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายครับ เสียภาษีทุกปีครับ ผมเป็นเจ้าของที่ดินครับ ทุกผมมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ผมเสียผลประโยชน์มากเลยนะครับ ขอให้ช่วยผมด้วยครับ ผมเป็นเจ้าของที่ดินเลยนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายครับ3 ไร่ 94 ตารางวาครับ เพราะผมถูกทุบมานานแล้วนะครับ ขอช่วยผมด้วยครับ ทุกๆคนครับ
ที่ดินนี่เป็นของใครฮะลุงที่ดินนี่
ทุกๆคนครับ
มาใกล้ๆ
ตรงนี้เป็นของใคร
เอาความเป็นจริงหมดครับ แล้วจะให้ผมยังไงผมเป็นคนสวนนะครับ
เขาเอาไปนานเนี่ยครับลุง
ปลูกมะม่วงปลูกลำบาครับ
เขายึดอย่างนี้ไปนานหรือยังครับ
ไหนครับ
เขาเอาไปนานหรือยังอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าเขาเอาไปนานแล้วครับ จะโดนข้อหาบุกรุกนะครับ ผมจะโดนข้อหาบุกรุกนะครับขณะผมเอากรมที่ดิน มากรมที่ดินยังเข้าไม่ได้นะครับ เขาบอกว่าต้องไปหา เบื้องบนก็คือหมายถึงว่าผู้พิพากษานั่นนะครับถึงจะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปได้นะครับ เนี่ยฮะ ผมเสียภาษีทุกปีนะครับ
เรีย
ป้ายของผมออกเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะครับ ถูกไหมครับผมต้องการความยุติธรรมครับเวลานี้นะครับ
หลังๆจะ
เพราะว่าผมก็ต้องรอฟังจาก ฝ่ายตำรวจอีกทีนะครับว่าจะให้ผมทำยังไงต่อแต่ผมเห็นว่ามันนานแล้วนะครับ ผมก็ต้องมาติดป้าย ขอความเป็นธรรมจากทุกฝ่าย นะฮะ
ก่อนแจ้ง
ยุติธรรมครับ ทุกอย่างต้องมีความยุติธรรมครับ ในประเทศไทยนี่เราต้องมีความยุติธรรมและอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ด้วยความกัน
หมาย ถึงว่าพร้อมที่จะต่อสู้คดีติดทุกชั้นศาล
เป็นเพื่อนที่ดีนะครับ พร้ อมที่จะอยู่ครับ ผมอีสานผมก็จะสู้ครับผมก็ต้องการครับ ต้องการความถูกต้องนะครับ ไม่ใช่อำนาจไม่ใช่พลังงานไม่ใช่พลังเงินไม่ใช่ อิทธิพล ผมไม่ชอบครับ
เมื่อกี้นี้เจ้าของ
หน้าไว้กันครับ ขอความเมตตาครับทุกท่านครับมีความเป็นเลยนะครับ ไม่น่าจะฮุบที่กันได้ง่าย ๆนะครับพิสูจน์ได้เลยครับไม่ครับอย่างเช่นตำรวจ เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ โดยที่ไม่ต้องมาติดต่ออะไรกันเลยครับ อยู่ดีๆก็ฮุบออกไปเลย3 ไร่ 94 ตารางวา ฮะฮุบเอาไปจริงๆครับ ความ ที่โรงพักสันป่าตอง ซึ่งผมถูก ฮุบที่ดิน 3 ไร่ 94 ตารางวา วันนี้ผมจะมาขอความยุติธรรมกับทางตำรวจ กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกคน ที่มีความยุติธรรม ในสังคมในประเทศไทยเรานี้ต้องมีความยุติธรรมให้กับผม เพราะผมถูกฮุบที่ดิน 3 ไร่ 94 ตารางวาเอาช่วยผมอำเภอสันป่าตองเขตอำเภอสันป่าตอง ผมต้องการความยุติธรรม ความเมตตาจากทุกท่าน เป็นเรื่องจริง ผมมีโฉนด ผมเสียภาษีถูกต้อง ผมจ่ายให้กับทางรัฐถูกต้อง แต่ในการเสียภาษีทุกๆปี วันนี้ผมขออนุญาต ทุกท่านลองพิเคราะห์พิจารณาให้กับผมด้วย ทุกฝ่ายทุกส่วน พร้อมกับสื่อมวลชนทั่วประเทศไทยยิ่งดี เพราะจะได้รู้ว่าสังคมประเทศไทยเป็นอย่างไร คนที่มีตังค์มีอำนาจ มีเงินทำไมข่มเหงประชาชนคน ยากจน ที่ไม่มีทางต่อสู้ กินขี้ไก่ก็เหม็น เอาสังคมมาตรวจดูได้เลย เอาเครื่องมือมาตรวจดูได้เลย ด้านหลัง หน่วยงานที่วัดกิน เชิญครับ ฟาร์มไก่ 99 ต้งเซี่ยวอำเภอสันป่าตอง ผมในฐานะเจ้าของที่ดินผืนนี้ที่ถูกฮุบไป 3 ไร่ 94 ตารางวา ขอช่วยวิเคราะห์ให้ผมด้วย ขอความเมตตาด้วยครับ ผมจะแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ทางตำรวจอำเภอสันป่าตองครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ไปสอบสวน ร้อยแล้ว
ไม่แล้วรังวัดล่าสุดเมื่อไหร่
ต่อไปการมีตรวจสอบ หลักฐาน
ที่ เคยรังวัดอ่ะ
การครอบครองกรรมสิทธิ์ข้างเคียง
ที่
มันต้องรังวัดใหม่แล้ววันนั้นอ่ะผมก็ไปแต่กรมที่ดินยังไม่สามารถเข้าไปได้เลย
ให้เจ้าพนักงานที่ดินเข้ามารังวัดว่าแนวเขต โฉนดที่ดินสองแปลงเนี่ย เป็นของผู้ใด
ถ้ากรมที่ดินก็ให้ภาพผมแผ่นเดียว
เคยดำเนินการไปแล้ว เคยดำเนินการมาแล้ว
ของผู้ใดนะ
ที่ผมเรื่อง
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาว่าร่วมกัน บุกรุก แต่จริง
ร้องท้วงมันก็ต้องมาบอกผมใช่ไหม
มันบุกรุกเข้าใจครับ
แล้ว
อสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเข้าไปรบกวนการครอบครองทรัพย์ของผู้อื่น
คดีตอนเนี้ย ทางตำรวจเขาดำเนินการแล้ว
ครับ
หรือ
คุณสบายใจได้ใน
ขอบคุณ
ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วย
ระดับหนึ่งว่า
ครับ
นะ
เราสั่ง ยังไงก็สั่งฟ้องคดีไปถึงศาลแน่นอน
ต่อเนื่องนะกลางวันกลางคืนเนาะเรียกว่ามาต่อเนื่อง
นะไม่ใช่ว่ามาตรงนี้นะครับแต่ในส่วนของการยืนยันพยานหลักฐานว่า
แล้วก็มีการ ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ เป็นต้นครับ
ยังไงเนี่ยก็มีอะไรอีกก็ ถ้าเขามาทำอะไรเสียหายเรื่องป้ายอะไรก็ว่าไปเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
เขาจะโต้แย้งหรือว่าให้การยังไงในชั้นสอบสวนเนาะ
ตอนนี้ก็ป้ายตรงนั้นเขาแล้วเขาลืมแล้วผมจะถ่ายภาพมันได้ไง
เกี่ยวข้อง
ก็มันลักทรัพย์ของผมต่อหน้าเลยเนี่ย
มาเชื่อมโยง ในคดี ทางการครอบครองกรรมสิทธิ์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวว่าไปครับ
โฉนดที่ดินมีการครอบครองตั้งแต่เมื่อไหร่
ถูกไหมล่ะครับ มีอำนาจอะไร
อย่างไรมีการบุกรุกตั้งแต่ปีไหนอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่เราบางทีเราก็โมโห
ก็ ต้องใช้ภาพถ่ายอะไรเข้ามา
เยอะนะ
เอ้วันนี้พวกเรามาประมาณกี่คน
ประกอบเนาะ หรือว่าอาจจะต้องสอบพยานที่เกี่ยวข้อง
เชื่อ 30 กว่าคนครับ
ในช่วง
20 30เนาะ
เกิดเหตุ
ครับ
20
แน่นอนครับเพราะผมรู้ลูกน้องผมมี
นั้นๆ ให้มันครบถ้วน
20 กว่าคนแล้ว